ไม่คิดว่าจะเจออูเบอร์คนไทยอะทุกคนค่ะ ได้ที่ทำงาน
ไม่รู้จะเอาภาษาทำอะไรแล้วไม่เอาแล้ว
คือตอนนี้คิดว่าอยากจะเรียนแค่วันเดียวอะเรียนแค่วันเดียวแล้วนอกนั้นจะทำงานให้หมดเลยอย่างเงี้ย
ตอนแรกภาษาได้นะอยู่เลเวล2กำลังจะจบเมื่อประมาณ10เอ้ยเมื่อวานตอน2010อ่ะ2010ได้อยู่เลเวล2กำลังจะขึ้นเลเวล3จากหลังจากนั้นย้ายไปกลับไปเมืองไทย2 ปี
ค่ะ
หมดเลยภาษา
หมดเลยภาษา <chuckles>
กลับมานี่คือไม่ได้แบบไม่ได้มีทำงานเลยอ่ะเนี่ยคือ job แรกที่ทำ
เหรอ
แล้วก็อยู่กับเพื่อนก็อยู่กับคนไทยอยู่กับอะไรตลอดใช่ไหม
เออเรา
ภาษาไปหมดเลยค่ะไม่ได้ใช้
ภาษาไปหมดเลยเราต้องอยู่กับคนฝรั่งมั่งเราต้องอยู่กับฝรั่งมั่ง
เคยไปทำงานคลินิก แป๊บเดียวแป๊บหนึ่ง ไปทำแค่3 เดือน
แล้วก็คือเลี้ยงลูกคนเดียวเหรอคะ
เลี้ยง รู้จักกับแฟนอะ16 ปีแต่อยู่ Australia 13 13 13 ปีแล้ว
สิบ 13 ปีแต่เราก็ฟังรู้เรื่องแล้วแหละแต่นี่อยู่แค่
ฟังรู้เรื่องหมดแต่ว่าภาษาไม่ได้เลย
ฟังรู้เรื่อง ใช่ถ้าฟังรู้เรื่องหมดแล้วมันก็ไม่ยากสำหรับกับนั่นเนาะ สำหรับการทำงานแบบนี้มันก็ไม่ยากเนาะ
เพราะนี่เราขับอันนี้เราไม่ต้องใช้ภาษาเลยนะบางทีลูกค้าไม่ได้คุยกับเราด้วยซ้ำนะ
เนาะเออตัวเองทำกลางวันหรือกลางคืน
เราแค่ pick up เสร็จแล้วก็คือส่วนมากจะชอบทำงานคืนค่ะ เพราะว่ากลางคืนมันได้
อืม
extra มันได้เยอะกว่า
อ๋อ อืมมีความ
อิสระมาก
ใช่ถ้า
ดีมาก
เนี่ยเราใช้ GPS อย่างเดียวนะมันก็ไม่ยากในการเดินทางเนาะ
ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่ customer บางทีเราเจอ customer ไม่ดีก็ ไม่ดี
มันก็มีส่วนใหญ่กลางคืนมันจะเป็นพวก
กลางวันยังดีเลยค่ะ
กลาง เหรอพวกเมาเนาะ
กลางวันยังดีเลยบางทีเขาเห็นเราคนเอเชียเนี่ยเขายิ่งบางคนอ่ะรู้ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยเขาดูถูกมากเลยหยุดไป2 เดือน 3 เดือนนี่เพิ่งทำได้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งทำได้4 วันแล้วก็
อืม
หยุดเมื่อวานแล้วก็มาทำวันนี้
อืมเออคือแบบว่าเรามีโอกาสทำแบบนี้เราทำของเราดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากหยุดก็คือหยุด
จริงๆแล้วเพื่อนจริงๆแล้วคนรู้จักอ่ะเขาชวนทำนานแล้วนะเขาบอกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆใช่ไหม
ดีกว่าอยู่เฉยๆใช่ใช่
แต่เราไม่ความคิดเราเราไม่คิดว่ามันได้เงินจริงๆเราคิดว่า เราไม่คิดว่าเคยได้เงินจริงๆนะเพราะว่าเพื่อนทำได้วัน400-500
เออ
500-600 ดอลทุกวันเลย
ทุกวันเลย
นี่แหละค่ะสองคนทำ
ขับทั้งวันเลยเหรอ
ขับ12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงโอ้ย
8 ถึง12 ชั่วโมง
8 ถึง 12 ชั่วโมง
ทำได้อะไรนะlimit อะค่ะไม่เกิน12 ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อ อืมมันดีนะเนี่ยสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แต่ว่ามันก็อันเนี้ยเราเติมน้ำมันอะไรเองทุกอย่างของเราหมดเลย
เหรอแล้วคือมันเข้าระบบของบริษัท
ของ Uber มัน take จากที่ customer เหมือนลูกค้าจ่ายมา100อ่ะUber มันจะ take ไป27.5%
อ๋อ
ส่วนที่เหลือเป็นของเราหมดแต่เราต้องมานั่งจ่าย
อ๋อ
GST ทุก3 เดือน
จ่ายพวกอะไรนะคะ
GST ค่ะ
GFT คือ
GST เหมือนกับว่า GST เหมือนที่เราซื้อของที่เราจ่าย GST ไป7%กี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะแต่อันนี้ต้องจ่าย
อ๋อ
GST ให้กับ ประมาณ10%
อ๋อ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 อืม
ทุก3 เดือนเราต้องมานั่งทำ FT แล้วทุกปีเราต้องมานั่งทำ
แต่ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็ได้เยอะอะได้เหลือเยอะเพราะว่าเราสามารถเคลมได้ทุกอย่าง
เวลา อืมอืมดี ก็เป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งอ่ะ
อุ้ยถ้าใครทำงานเป็นนี่แบบว่าแนะนำเลยดีมาก
นี้แหละฉันอยากเป็นอูเบอร์อย่างนี้แหละ
ใช่ บางทีที่เราไม่รู้เราไม่เคยไปเราได้ไปหมดทุกที่อะจากที่แบบ
จริงๆอืม
เราอยู่โกโก้เนี่ยไม่เคยไปไหนเลยนะแต่พอมาขับ Uber โอ้โหได้ไปที่นั่นที่นี่ที่นั่น
กูเห็นนู่นนี่นั่นสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ดีมาก
อยู่กับแฟนตลอดคือ
ถ้าอยากเจอคนไทยนี่มันไปวัดเลยไปวัดได้ทุกอาทิตย์คนไทยเยอะแยะเลย
ไปวัดที่ไหนเจอคนไทยที่นั่นเนาะ
ใช่ได้ไปวัดบ้างไหม
อืม ไม่ค่อยได้ไปเลย
อ๋อนี่ไม่ไปเลย10 ปีแล้วไม่ได้
ไปก็ไปสองคนผัวเมียแต่ว่าไม่ได้เคยไปสังสรรค์กับเขาเลยไม่ค่อยรู้จักเขาพี่เลเวลหนึ่ง
ที่อยู่เลเวลไหน อ๋อ
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
โอ้ตอนประมาณ3-4-5 เดือนที่ผ่านมานั่นน่ะก่อนที่ว่าจะล็อกดาวน์โควิดตอนนั้นน่ะ
<laughs> อืม
อันก็ไปเรียนกลับไปเรียนเพราะอยู่เลเวลหนึ่งนั่นแหละ
เหรอ <laughs>
ไปรู้สึกอายอายมากเลย
ตัวเองพักอยู่แถวไหน
อยู่แถวเพลนแล้วค่ะ
เพเลนเวล
ไม่ไกลจาก
ไม่ไกลจากตรงนี้เนาะ
เหมือนพี่มาเนี่ย จากตรงนี้มาตรงนี้บางที Uber มาไกลๆมันไม่รับนะ
ไม่รับจริง
บางทีมัน cancel ไปเพราะว่ามันทริปมันสั้น
อืม
ถ้าเขาขับ Uber ขับแถวโซเฟอร์ไปแล้วเขาได้แบบ หลายหลายเท่าอะค่ะของ 3 เท่า 4 เท่า5
อืม
เท่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืมใช่
ของราคาที่ลูกค้าจ่ายอะเขาก็เลือกทำแบบนี้มากกว่า
ถึงว่าเลิกงานประมาณสองทุ่มสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งเนี่ยรออูเบอร์เนี่ยคนนู้นก็
ค่ะ
cancel คนนี้ก็ cancel รอเป็นชั่วโมงบางที
ใช่
คนไหนอยู่ใกล้ๆโอเคเขาถ้าอยู่ใกล้ๆหน่อยก็มาอย่างเงี้ยส่วนมากจะเจอไม่ใช่
ใช่ส่วนมาก ไม่ได้ใช่
ไม่เจอฝรั่ง
ส่วนมากจะแต่อินเดีย
ส่วนมากเจอกับอินเดียแล้วก็คนผิวสี
ใช่
ประมาณเนี้ยค่ะ
ฝรั่งไม่ค่อยทำหรอก Uber ส่วนมากจะมีแต่อินเดียพวกนักเรียนอะต่าง
เนาะอินเดียแล้วก็เด็กคนเด็กนักเรียนคนจีนเจออยู่แล้วก็คนจีนเจอ
เออ
แต่ไม่คิดว่าจะเจอคนไทย <laughs>
คนไทยน่าจะมีแต่ผู้หญิงมาทำที่นี่สามสี่คน
อะไรนะ
มีแต่ผู้หญิงค่ะสามคนสี่คนที่ทำที่เนี่ย
เหรอ อืม ที่ขับอะเนาะ เรา รู้กันได้ใช่ไหมเพราะเราขับเรารู้ใช่ไหมว่า มีคนไทยขับ Uber อยู่แถวๆเนี้ย
รู้เพราะว่านี่ก็มาจากกลุ่มคนไทยนั่นแหละค่ะที่เขาชวนมาทำ
อ๋อ เดี๋ยว
อันขับรถเป็นจากเมืองไทยมานานมากเลยนะขับรถเป็นตั้งแต่เด็กเลยเด็กเลยนะ
โอ้ยนี่
แล้วรู้ไหมว่า test ที่เนี่ยเพื่อนในกลุ่มบางคนอ่ะเขาขับรถเพิ่งเป็นแต่เขา test ครั้งเดียวผ่านอัน test สี่ครั้งอ่ะ
โอ้โห
ที่เนี่ยนะ
<laughs> เออเนาะ
บางคนขับรถเพิ่งเป็นที่นี่นะเพิ่งไปเรียนแป๊บเดียวเองอ่ะเขาขับ
อือฮะ
test แค่ครั้งเดียวเป็นเลย
เออผ่านเลยใช่ไหม
แล้วมันจะได้แบบขี่ผ่านเลย แต่เรา คือเราคิดว่าเออเราเก่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราขับรถเป็นมาจากเมืองไทยแต่อายุ12 ปีเราขับมาตลอดเป็นมาตลอด
คงไม่ยาก
เราคิดว่าวันหนึ่งเรามาขับที่นี่มันอันไป test สี่ครั้งอ่ะใช้เวลาปีกว่าถึงจะผ่าน
เราคิดว่าคงคิดว่าง่ายอ่ะคงคิดว่าง่ายเพราะเราเป็นแล้วอ่ะเนาะ
ใช่เราคิดว่าเราเก่ง ใช่แต่เพื่อนหลายๆคนที่แบบรู้จักกันอ่ะ บางคนขับไม่เป็นที่เมืองไทยเลยนะไปเป็นที่เนี่ยแป๊บเดียวเองไปถึง
อืม
test ครั้งเดียวผ่านเลย
พี่
ที่มันขับง่ายนะ
อืมถนนเขาไม่ค่อยรถไม่ค่อยติดเหมือนบ้านเราเนาะ
ใครพาพี่มาทำงานที่นี่เนี่ย
คือแฟนเป็นนักดื่ม
อ๋อแล้วก็หาให้เลย
ดื่มแล้วก็ดื่มคือเขาดื่มด้วยเล่นกอล์ฟด้วยเป็นทีมด้วยประจำแล้วก็มาดื่มประจำเนี่ยก็รู้กันรู้จักกันเขาก็เลยขอเชฟให้มาทำในนี้พี่ก็มาเป็นเด็กล้างจานทำสลัดทำสลัดที่นู่นที่นี่แหละ
มากเลยพี่ค่ะ
เพิ่งจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นมือทอดนิดหน่อย <laughs>
ดีแล้วดีแล้วไปพี่ทำงานกับฝรั่งแบบนี้ภาษายิ่งไปเร็วมากเลย
ได้สองรอบเอง คือจะจำเอาจำเอาโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้าเจอกัน ไม่คิดว่าจะเจออูเบอร์คนไทยอะทุกคนค่ะได้ที่ทำงาน เรียกอูเบอร์มาเจอคนไทยค่ะไปค่ะถึงที่ทำงานแล้วเดี๋ยวไปทำงานกัน late แล้วค่ะ late แล้วไปละไป